ครับผม เหยื่อตกกัดเลยครับ
สวัสดีครับผู้ชื่นชอบในการตกปลานะครับผมเจอกันอีกครั้งก็ช่องตกปลาbyน้าต่อ Fishing day Thailand นะครับผมวันนี้มาออกหมายเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ วนเวียนมาเนี่ยครับผมสภาพหมายก็เป็นคลองนะครับผม แต่ คลองก็จะเป็น ป่าของผักกระเฉดนะครับผม หนานะครับเป็นคลองยาวนะครับเป็นคลองเชื่อมต่อคลองทางนู้นนะครับผม ก็ จะมีช่องตีบริเวณนี้นะครับผมหมายนี้ก็เคยมา หลายครั้งแล้วนะครับผมก็มีผลงาน บ้างนะครับผม ได้ลงบ่อยอยู่บ่อยๆนะครับผมวันนี้ก็เลยกลับมาซ้ำนะครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมวันนี้จะมีผลงานได้ลงคลิปหรือเปล่านะครับผมไปติดตามกันเลยครับผมฝากกด ติดตามด้วยนะครับผมท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมฝากด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไปลุยเลยครับผม
ดูครับผม เหยื่อตกปุ๊บกัดเลยครับ
มุดป่านะครับในกรณีปลามุดป่านะครับผม เทคนิคเอาปลาออกนะครับผมไม่ต้องทำอะไรล้างคันเบ็ดไว้นะครับผม รอจนกว่าปลาจะดิ้นนะครับผม ดิ้นแล้วครับผมพอดิ้นแล้วก็เริ่มโยกออกมานะครับผม ครับ สายสวยเลยนะครับผม ช่อนครับผม ยังสวยนะครับเหยื่อตกปุ๊บกัดเลยนะครับผมอันนี้ ผลงานของปอมบีนะครับผม นี่เหยื่อกระปอมบีนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สวยนะครับผม ครับผมไปติดตามต่อครับจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผม เปิดไม้ไม่ทันนะครับผม แบบนี้นะครับผม ขาดนู่นนะครับผม เปิดกล้องไม่ทันนะครับผม สายสวยนะครับผม ที่เปิดกล้องไม่ทันนะครับเมื่อกี้ พอดีชาร์จสายสวยเลยนะครับผม สายใหญ่นะครับโลบวกเลยนะครับ นี่เป็นผลงานของเหยื่อยางจุ้งนะจ๊ะนะครับผม เต็มคำเลยนะครับผม เปิดดีกว่านะครับผม ครับ สายใหญ่เลยครับอันนี้รัวบวกนะครับผม ที่เปิดกล้องไม่ทันนะครับผม ครับผมพอดีชาร์จแบตอยู่นะครับไม่ก็ไม่ได้เปิด ครับผมฝากติดตามผลงานนะครับผม สายใหญ่เลยครับสายนี้ ครับงานใหญ่ยางจุ้งนะจ๊ะนะครับผม ของค่ายบอยเทพนะครับผม ครับฝากติดตามผลงานนะครับผม ต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับผม วันนี้แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ใกล้จะ มืดแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อันที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับนะครับผม อีกแต้มนะครับผมตัวนี้ใหญ่เลยนะครับผม มันจะตับ อีกแต้มนะครับผม ตัวนี้ พ่วงสองนะครับ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ครับผม กำลังจะกลับพอดีนะครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผม ครับผม มาดูผลงานวันนี้กันครับผมผลงานวันนี้เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับผมพอดีแบตจะหมดแล้วนะครับผม ผลงานวันนี้นะครับผม ครับ ก็มีตัวนี้ไม่ได้ถ่ายตัวหนึ่งนะครับผมกล้องมาไม่ทันก็ได้ วันนี้ก็คลิปอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมก็กราบขออภัยนะครับผม นี่ก็นี่นะครับผม ครับผม นี่แต้มนี้ ได้มาเมื่อกี้นะครับผม ใหญ่เลยนะครับผม ครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมผลงานวันนี้นะครับผม ใส่สวยๆนั้นเลยครับผม ครับสวัสดีครับผม